ยอดพี่น้อง เพียเพียได้เข็งแม่ใหญ่สามแม่ แม่ใหญ่อีหลีเด้ ดูดะ ดูดะ พูน ได้สามแม่เท่านี้ละตัวใหญ่ อ๋ออ๋ออ๋อ อันนี้ก็ปลาน้อยไปหมกพี่น้อง เออโอ้ปลาปัก
อืมปลาข่อน
บอยบอยเครื่องมาสูบดูบอย
ไม่น่าสิอยู่ อืมมีปลามัน
ปลามัดตัวใหญ่
เก็บเอารถปลามัดนั่นล่ะเอาไหมใส่น้ำ
พี่
นี่มัน เป็นอันนี้อ้วงมันอยู่พี่ น้ำตัวนี้เนี่ย
อืมบ่ มันตัวหมูมากกับบ่จัก
ต้องเอาไม้แง่มันออกมา
ปวด
ตั้งหี แม่น
โอ้ย
บ่ได้ยักตัวติ
นะปลาซิวก็จับบ่ได้ ปลาก็จับบ่ได้คือกัน
คุณ
ปลาตัวใหญ่
อืม
เราจะมาเล่นน้ำที่สีกนะ แล่นที่สินั่งเบิ่งเฮาเทิงโคกใหม่โอ้ยหามเอ้ยที่สิว่าเนาะ
ปลาขาว
บอกว่าพอแล้วพอแล้วพอแล้ว ตะโกนหยุดแน่ก็ได้เด้อ
จังได๋ก็ว่านัด บ่ได้นัด
โอ้ย
มึงตื่นหยัง
โอ้ เหี้ยซ้ำ
ไม่ได้ทีนึกไม่อะ
อย่าง
นี่ก็ไปชิง อันนี้ก็ไปชิง
โอ้พี่ได้ตัวใหญ่กุ้ง
มึงเห็นบ่นี่นัด
กุ้ง อู้ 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 อู้ปลาเข็งปลาเข็ง อู้อู้อู้
ปลาปะ
อืม
อู้ปลาเข็งใหญ่ตัวใหญ่มากเลยนี่นี่นี่
โทษโทษโทษ เร่งมากยา
แม่นบ่
โอ้แล้วพ่อไปเปิดประมาณกัง
นี่น่ะ
นี่ได้จังไดว่าปะกัง
โอ้ยยาจกเบิ่งอ่ะน่ะ ข้างในนี่แหม
เดี๋ยวเปียงนั่งก่อน โอ้ มันขาดขึ้น
อืมโอ๊ย
โอ้ยประมัดเนี่ย งามขนาดเลย
เอ้า
อืมอิหยัง
ปลาพุ่นน่ะ
มื้อเช้าถึกตัวใหญ่ๆ
โอ้ย
บูดมึงไปใส่
อยู่เทิงรถ
โอ้ยเนาะ
โอ้ปลาซิวปลาซิวเนี่ยทำหมก
ตัวใหญ่มาก
หมกไปวัดเหรอลุง
ฮะ
เอาไปวัด
หลวงพ่อไม่กินหรอก
ยิน
หลวงพ่อกินซอยจุ
เขาเขายิบออกอีกเป็นยัง ฮะ
อืมอย่าว่างมันขึ้นไปน้ำอีกเด้อ
พูดอะท้องเท้าไอเลียดอยู่พุ่นพุ่นเนี่ยมองเข้าสาดไปพุ่น
เออ
พูดอะตั้งบักลาย <laughs> โหพูดพูด น้ำมันจะคอนกับวิทเอาแล้วบัดนี้ ใช่ละ ปลาคอน เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวไปตั้งให้ ปึ๊บ
ปลาเน่าพี่นะปลาเนี่ยนะปลามัด
แป๊บแป๊บ
ปลาปลามัดโคตรหลายเลยเน่า
อืมกัดพอยุ่ง น่าเนา ปุ๊บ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  ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ โอ้ย บ่ได้จักเที่ย พี่น้องเอ๋ย <laughs> เป็นไรเขาจับมันเบิดล่ะ เอ้ย
อันมาตั้งทั้งพี่แน่กับหู
เน่าใส่บ่ถึงล่ะกัน
นี่เด้
มันยังกัดอยู่เป็นเรียบเต็มท้อง
อืม
โอ้ยเก็บเบิดบ่เนาะพี่น้อง โอ้โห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 มันดีอยู่ในห้อย ปลาคอ โอ้ย อยากวิดน้ำออกอีกเด้เนาะ เข็งใหญ่ปลาเข็งใหญ่ โอ้โอ้ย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  เลียนไปเลียนมาอยู่อีก
เร็ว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 ทำโอ้ยอยู่มึงอ่ะ เขาอ่ะมันปิดเข้าไป
ยอดพี่น้อง เพียเพียได้เข็งแม่ใหญ่สามแม่ แม่ใหญ่อีหลีเด้ ดูดะ ดูดะ ดู ได้สามแม่เท่านี้ละตัวใหญ่ อ๋ออ๋ออ๋อ อันนี้ก็ปลาน้อยไปหมกพี่น้องเอออู้ปลาปัก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องรสคนบึงกาฬอีสานพาม่วน เอ้ยมันขนาดนี้นี่เนาะ